สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jume DIY ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆมาดูการปริ้นงาน ด้วยเครื่องพิมพ์ 3 มิตินะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับใช้เครื่องพิมพ์ 3 มิตินะแล้วทีนี้เนี่ยมีการใช้ตัว Direct Drive นะครับ Direct Drive e3d Direct Drive ตัวนี้เพื่อเอามาพิมพ์ พลาสติกแบบ TPU หรือประเภทพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ นี่นะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้ผมตั้งใจที่จะปริ้นสายพานออกมาจริงๆแล้วมันจะต้องสูง 20 เซนนะครับ 20 เซนนะอันนี้ผมเอามาวางให้ดูเฉยๆนะครับแต่เหตุการณ์จริงที่มันเกิดขึ้นอ่ะประมาณว่ามันพิมพ์งานแล้วมันไม่เสร็จนะครับอันนี้มันเสร็จไปแค่ครึ่งเดียว แล้วพอผมมาดูที่เครื่องพิมพ์นะครับ มันปรากฏว่ามันมีไอ้เนี่ยครับนี่ผมดึงออกมานะครับนะ เส้นเนี่ยมันถูกขัดมันมีการติดขัดนะครับก็คือเส้นแจมนั่นเองนะฮะ เส้นเนี่ยมันหลุดออกมาตรงด้านข้างอย่างนี้นะครับนะเส้นมันไม่ได้ขาดนะครับ แต่มันมีแบบ เป็นก้อนอย่างนี้อยู่เลยครับอยู่อย่างเงี้ยนะ อยู่อย่างนี้ ทีนี้ผมก็ลองไปหาดูวิธีการแก้ไขปัญหาในเว็บไซต์นะครับอะไรต่างๆเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาก็คือว่า จะต้องพิมพ์ตัวป้อนไส้นะครับของ E3D เนี่ยออกมาใหม่นะเดี๋ยวผมโชว์ขึ้นที่หน้าจอให้ดู ผมบอกก่อนนะว่าตรงนี้ผมปิดการหดกลับของเส้นแล้วนะครับนะปิดแล้วก็ยังเกิดปัญหาอยู่ผมก็เลยไปทำการพิมพ์ชิ้นส่วน หนึ่งออกมานะครับแล้วก็เอามาแทนในตัวนี้ ผมปรากฏว่า มันสามารถพิมพ์งานจนเสร็จครับ ก็เลยอยากจะมาบอกแชร์เพื่อนๆให้ทราบนะครับว่าถ้าเพื่อนๆใช้ตัว e3d Titan Direct Drive แบบนี้อยู่นะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นการพิมพ์เส้นแบบ TPU นะครับอาจจะติดปัญหาได้นะครับนะ วิธีการแก้ ให้ไปโหลด ให้ไปพิมพ์นะครับชิ้นส่วนตัวนี้ออกมาแล้วใส่ ที่ตัวไอเนี้ย ตัวหัวรีดของเราเนี่ยก็จะสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับถ้ามี วิธีการแก้ไขปัญหาอีกแบบหนึ่งหรือรูปแบบต่างๆนะครับที่แตกต่างออกไปเนี่ยจะสามารถ เขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาได้ก็คือสามารถคอมเมนต์นะครับที่ใต้คลิปเพื่อบอกเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ